สวัสดีครับนักธุรกิจทุกท่านนะครับวันนี้โค้ชภู มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะฮะ เรื่องที่จะเล่าคือ ธุรกิจ eBay เนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ หมายความว่าไงอะไรก็เกิดขึ้นได้มันมีเรื่องราวที่ไม่น่าเชื่อนะแต่มันเกิดขึ้นน่ะมันเกิดขึ้นมาแล้วอ่ะ นะครับผมจะเล่าให้ฟังนะครับ มีวันดีคืนดีผมเนี่ย ไปซื้อไก่ย่างมาแล้วผมก็ไป เห็นไม้เสียบไก่อันนึงนะครับ ที่แม่ค้าเขารอเสียบอ่ะ ผมก็ไป ขอแม่ค้าเข้ามา สองสาม อัน เชื่อไหมผมลองเอามาถ่ายรูป ลงขาย eBay เล่นๆไม่ได้คิดว่ามันจะขายได้หรอกเชื่อไหม เออทีนี้ ก็ถ่ายรูปแล้วไปลงนะแล้วก็ซื้อลวดมามัดหนึ่งขายแยกกันไม่ได้ขายรวมชุดด้วยนะขายแยกกัน เฮ้ย มีคนมันซื้ออะ มีคนซื้อไม้เสียบไก่อ่ะคุณเชื่อไหมอ่ะ เออ ทำไมมันถึงซื้ออ่ะคือต่างประเทศเขาไม่ปลูกไม้ไผ่กันเหรอหรือว่า เขาห้าม ตัดต้นไม้เหรอหรือยังไง เออหรือว่าคนมันขี้เกียจออกจากบ้านหรือยังไงคืออยากกินไก่ย่างแต่ว่า คือ คือไม่มีไม้เสียบไก่อ่ะเออแล้วแม่งแบบมีคนมาซื้ออ่ะ เนี่ยคือแม่งอะไรก็เกิดขึ้นได้นึกออกปะ สินค้าอะไรมันขายได้หมดอะครับคุณ ขายของ eBay อ่ะ นะครับ แล้วก็มีสินค้าบางตัวนะที่ที่ผมเอาไปลงขายอ่ะจริงๆผมสต็อกไว้แค่ สองสาม อันทีนี้ผมใส่ ใส่ใส่สต็อกในระบบเอาไว้เนี่ย ห้าสิบหกสิบ อัน เฮ้ย มันมีคนมาเหมาอ่ะวันนั้นได้เงินเป็นเท่าไหร่อ่ะเกือบ สองหมื่น อ่ะวันนั้นขายของได้เกือบ สองหมื่น อ่ะภายในค่ำคืนเดียวอ่ะโอ้โหแบบว่า โหร้องลั่นบ้านเลยดีใจมากเป็นออเดอร์ที่แบบว่า หกสิบโซอ่ะ เออมันเกิดขึ้นจริงอะคุณลูกค้าแม่งบ้าบออ่ะคือคือแบบ เขาซื้อเราไปขายต่อเหรอ หรือยังไงหรือเราไม่รู้หรือ หรือซื้อไปตุนเอาไว้หรือยังไงอ่ะ เอออะไรก็เกิดขึ้นได้นะคุณอย่าทำเป็นเล่นไปนะไม้เสียบไก่ยังขายได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยคุณ หยิบมาขายเลย เอามันมาขายเลยครับอย่าไปคิดว่าโอ้มันจะขายได้เหรอนู่นนี่นั่นนะครับอย่าไป อย่าไปคิดว่ามันขายไม่ได้นะครับคุณต้องคิดว่ามันขายได้ก่อนนะครับ นะครับหมดเวลาแล้วเนี่ยสามนาที TikTok ไม่ให้ถ่ายคลิปละ ยังไงผมฝากติดตามคลิปด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่าเรื่องให้ฟังอีกนะครับ